ปี2แล้วนะ อยู่หอใหม่แล้ว มีแอร์ให้ด้วย ฮัลโหลแก ฉันไม่ได้มาออกกล้องนานมาก โอเค หลังจากที่ฉันลงคลิปที่ฉันน่าจะใกล้ลงไปภายในเร็วๆนี้ เพราะว่าฉันกำลังนั่งตัดคลิปนี้อยู่ หลังจากที่ฉันอัปเดตชีวิตของฉันไปเมื่อคลิปที่แล้วใช่ไหมว่าฉันอยู่ปี2แล้ว ฉันย้ายมาอยู่หอใหม่ แล้วก็เพื่อนๆ ก็ไปอยู่หอ ไปอยู่สถานที่ที่ตัวเองเลือกกันไป ก็ต่างคนต่างอยู่ ณ จุดๆนี้นะบอกเลยว่าหอในได้แย่งกันกดยากมาก แล้วคือฉันเป็นผู้โชคดี ฉันได้อยู่หอในต่อ เพราะว่าฉันกดทัน และฉันก็กดทันหอในที่มันมีแอร์อยู่ด้วย แค่นี้ฉันก็รู้สึกว่าโอเค perfect แล้ว เพราะว่าหอในแบบมันจ่ายเป็นเทอมไง เทอมนึงเราเรียนแค่5เดือนใช่ไหม 5เดือนเราจ่ายแค่ 4,000 มันถูกนะสำหรับเราอ่ะ มันถูกมากเลยอ่ะ ส่วนค่าไฟก็อีกเรื่องนึง จบ หอในที่ฉันอยู่ก็คือตึก L3 ตอนนี้เราอยู่ที่ L3 แล้ว แล้วเราก็สุ่ม roommate อยู่กับ roommate ใหม่ทั้งหมดเลย ซึ่ง roommate ใหม่ของฉันทั้งหมด ทุกๆคนเป็นรุ่นพี่ฉันหมดเลย ฉันเป็นเด็กปี2คนเดียว และฉันรู้สึกฉันเกรงมากบอกตรงๆ ก็มันยังเขินๆอยู่ มันยังไม่ได้สนิทกับ roommate ขนาดนั้นนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะพากันมารีวิวห้องที่เราอยู่กัน L3 มีอะไรให้น่าอยู่บ้าง ไปดูกันเลย เย้ <laughs> โอเคจ้ะทุกคน ก็คือถ้าเกิดทุกคนเปิดประตูเข้ามาแล้วหันมาก็จะเจอกับสิ่งที่เรียกว่าโซนล้างจานนะจ๊ะ ก็จะมีปลั๊กแล้วก็เหมือนอยู่ที่ลำดวน1เหมือนเดิมเลย แล้วก็จะมีซิงค์ล้างมือล้างนี่ กระจกเหมือนเดิม แล้วก็นี่ อันนี้ห้องอาบน้ำก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นเหมือนเดิม พื้นห้องเป็นสีชมพูนะเพื่ออยากจะเห็น แล้วก็โถส้วม แค่นี้เหมือนเดิม โซนเหมือนเดิมเป๊ะ แล้วก็หันมาก็จะเจอกับสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าแอร์ที่มีความทรงคุณวุฒิสูงมากๆ แล้วก็เหมือนเดิมเลยจ้ะ ทุกอย่างก็เหมือนกับ L1 เพิ่มเติมคือที่ L3 อ่ะเขาจะมีระเบียงให้สำหรับตึก L3 คือตึก L3 มันจะมีระเบียง L1 กับ L2 จะไม่มีระเบียง L3 ขึ้นไปก็คือจะมีระเบียง จบ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะของฉัน ก็คือมีลิ้นชง มีลิ้นชัก แล้วก็มีไอ้ตู้เปิดเหมือนเดิมเป๊ะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือฉันจะบอกว่าตู้เสื้อผ้าที่ L3 อ่ะ มันใหญ่แล้วมันลึกมากเลยเว้ยแก ถ้าเทียบกับ L1 ก็คือถ้าเป็นแบบ ถ้าตอนอยู่ L1 อ่ะ มันจะยัดลงไปในตู้เสื้อผ้าไม่ได้เลยนะเว้ย แต่ว่าของทั้งหมดทั้งทุกกล่องอันเนี้ยยัดอยู่ในตู้เสื้อผ้าแบบหมดเลยอ่ะ บอกได้เลยว่ามันจุหนักมากแก แล้วมันทำให้ห้องมันดูเป็นระเบียบมากเลยอ่ะ จริงจังนะเนี่ย มันดูเป็นระเบียบมากขึ้นเลยอ่ะ โอเค bed tour ทุกคน bed tour ของฉันนะบนเตียงฉันมีอะไรบ้างหนึ่งเลยก็คือจะมีเหล่าลูกๆของฉันทั้งหมด1ตัวน้องฮิปโปตัวนี้น้องกระต่ายแดงของฉันที่แม่ฉันถักมาให้แล้วก็อยู่กับฉันมาตลอด20ปีตอนนี้ก็20ปีนะอันนี้ป้าซื้อให้อันนี้ก็ได้ตอนม.3 ลีลาคุมะลิขสิทธิ์แท้ตอนนั้นคีบจากตู้คีบตุ๊กตาโดนไป 50-60 บาทแต่ได้ของลิขสิทธิ์แท้ตัวละ500กว่าบาทเนี่ยแล้วก็อันนี้น้องฮานเพิ่งไปยิงมาได้ตอนงานของดีบ้านหมี่แล้วก็สลาแมนเดอร์ที่ฉันได้ตอนปัดฉิมฉันก็เอามาโอเคและนี่ก็จะเป็นเหล่าลูกๆของฉันที่อยู่บนเตียงนอนอ๋อแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือหมอนใหม่ของฉันหมอนเพื่อสุขภาพของฉันอันใหม่หมอนเก่าฉันอะฉันฝากเก็บไว้ที่หอรุ่นพี่แล้วลามขึ้นแล้วฉันก็ต้องทิ้งหมอนเก่าไปแล้วก็ผ้าห่มเน่าของฉันยังอยู่เหมือนเดิมลาไม่ขึ้น และนี่ก็จะเป็นเบสทัวร์ของเรานะ จบแล้ว โอเคจ้ามาต่อที่ระเบียง ร้อน ฉันบอกเลยผู้อยู่อาศัยที่อยู่ L3 นะไม่ต้องไปที่ตู้อบผ้าเพราะว่าเรามีพัดลมแอร์ใช่แล้วตรงนี้เราก็จะตากผ้าแล้วเวลาเราเปิดแอร์พัดลมแอร์ก็จะเป่าอย่างนี้ไปก็จะไอร้อนเข้าไปเรื่อยๆแล้วเสื้อผ้าจะแห้งเร็วแค่นี้เลยแล้วก็ระเบียงมันจะเป็นระเบียงที่แบบติดกับห้องข้างๆต่อกันเรื่อยๆเรื่อยๆส่วนความกว้างของระเบียงก็ประมาณ1แขนของเรา ระเบียงฝั่งซ้ายก็จะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ ระเบียงมองออกไปก็จะเจอกับ หน้าตึก อันนี้หมีเน่าหมีเน่า2ปี3ปี2ปีแล้วไม่ได้ซักมา2ปีเพิ่งจะจับมาซัก ไอ้นี่ด้วย ไอ้2-3ตัวนี้ด้วยตุ๊กตาพวกเนี้ยไอ้พวกตุ๊กตาที่มันเป็นพวงกุญแจฉันไม่ได้ซักมา2ปีได้บอกตรงๆวันนี้อะไรเข้าสิงไม่รู้ให้ซัก มาถึงช่วงสุดท้ายคือ Desk Tour ของเราเย้ Desk Tour เรานะอันนี้ของเราก็จะมีในส่วนของ ต้นหาแล้วว่าลืมแล้วต้นสนปะลูกต้นสนแล้วก็ยังคงเป็นอันนี้เหมือนเดิมเคส iPad ที่ตอนนี้ iPad เราไม่อยู่แล้วเพราะว่าเราขาย iPad ไปแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปต่อไปว่าทำไมเราถึงขาย iPad นะแล้วก็คีย์บอร์ดแล้วก็นี่ คอมหน้าจอคอมที่ตอนนี้กำลังตัดคลิปอยู่อย่างที่ฉันบอกไปยี่ฮิว ประมาณนี้แหละหมดละโอเคแล้วโต๊ะ Desk Tour เราก็จะมีประมาณนี้แต่เราจะไม่เปิดเก๊ะเพราะว่าเก๊ะมันยังไม่ได้สมบูรณ์แบบอะไรขนาดนั้น เปิดให้ดูได้แหละมันจะอยู่ประมาณเนี้ยมันไม่ได้ ฉันจะไม่ได้จัดระเบียบอะไรนางเลยอะเห็นปะค่อนข้างรกอะเปิดออกมาให้ดูค่อนข้างที่จะรก เพราะว่าไม่ได้เก็บระเบียบอะไรเลย ประมาณนี้และนี่ก็จะเป็นโซนโต๊ะทำงานของไอ้ต้นที่ต้นใช้ชีวิตประจำวันอยู่ตรงโซนนี้มากที่สุดและนี่ก็จะเป็น mini tour หอ L3 ของเราเพราะงั้นอาจจะไม่มีอะไรแล้วอ่ะฉันก็อาจจะจบคลิปนี้ไปเลยเพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปสั้นตัดข้าวอะไรเฉยๆคือมันว่างอ่ะก็เลยหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายแค่นั้นเลยจบไปแล้วชีวิตเด็กปี2ได้เริ่มต้นแล้ว โอ้ย โอเค ฉันเชื่อก็ได้ว่าการที่เปิดไฟตรงหน้าโต๊ะมันมีผลกับการที่ฉันจะได้ถ่ายคลิปจริงๆด้วย หน้าตาดูมีออร่าขึ้นมาเลยจากตอนแรกอะคลิปนี้คั่นเวลามาอัปเดตชีวิตว่าเป็นไงบ้างอยู่หอนี้ สุขสบายดีจ้า แต่จะสบายกว่านี้ถ้าเกิดฉันมีเงินมากกว่านี้ บ๊ายบาย